สวัสดีครับทุกคนนะครับพบกับผม Alex Happy'N นะครับวันนี้อากาศข้างนอกดีมากเลยนะครับอากาศดีมากตอนนี้แดดทั้งวันเลยนะพอนึกขึ้นได้ว่าหลังบ้านเรานะครับตรงระเบียงหลังบ้านเนี่ยผมได้ปลูกผักไว้นะครับก็เลยอยากจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าข้างหลังบ้านตรงระเบียงผมเนี่ยตรงที่ระเบียงเนี่ยผมได้ปลูกผักอะไรไว้บ้างนะครับจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันว่ามีผักอะไรบ้างเอ่ยที่ปลูกไว้ทั้งผักของไทยของฝรั่งปลูกรวมกันไว้หมดเลยนะครับ ปะเรามาดูกันได้เลยครับเพื่อนๆว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้ก็เดินออกมาจาก ในบ้านเลยนะครับจะมาเจออันแรกนี้เป็นต้น เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้สงสัยเป็นต้น ดอกไม้นะครับปลูกไว้เรื่อยเปื่อยนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจอันนี้เป็นใบมิ้นท์นะครับอันนี้เป็นใบมิ้นท์นะครับอันนี้ ปลูกไว้ต้นเล็กๆแล้วก็ซื้อมาเป็นกระถางเล็กๆนะครับ พอปลูกแล้วมันก็ต้นโตแบบนี้ไม่ได้กินไม่ได้ใช้มันเลยนะครับหอมมากนะครับเป็นมิ้นท์นะครับเอาไว้สำหรับทำชานะ หรือว่าเอาทำกับข้าวก็ได้นะครับ ถัดมาจากนั้นก็คือนี่ครับ อันนี้ต้นมะกรูดนะครับซื้อมานะครับต้นละพันกว่าบาทนะอันนี้สามสิบกว่ายูโรนะครับซื้อมายังไม่ตายนะรอดตายได้นะครับพอหน้าหนาวเราจะเอาเข้าไปเก็บไว้ข้างในนะครับอันนี้ นะครับก็ ตอนที่เริ่มร้อนใหม่ๆนี้คือตัดกิ่งตัดก้านมันออกหมดเลยนะครับอันนี้ก็เพิ่ง เริ่มขึ้นมาใหม่แล้วนะครับเยอะมาก ส่วนข้างหลังนั้นก็เป็นแค่ ต้นดอกไม้ธรรมดานะ อันนี้ก็ ต้น ดอกไม้นะครับอันนี้ เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นต้นโหระพานะครับอันนี้เป็นโหระพาไทยเลยนะครับคือ ไปซื้อมาที่จากร้านเอเชียแล้วเราก็กินใบมันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เอาเราก็เอาก้านมานะครับปักแช่น้ำไว้เอาทิ้งไว้ตรง แก้วน้ำอะแล้วมันก็มีรากออกมาพอมีออกมาเสร็จก็เลย เสียดายมันก็เลยเอามาปลูกนะครับตรงกระถางตรงระเบียงบ้านเนี่ยครับมันก็ขึ้นมาเฉยเลยนะครับอันนี้ก็ขึ้นมา เป็นต้นใหญ่ๆเลยนะครับมีต้นเดียว รอดตายต้นเดียวนะครับนี่เป็นโหระพานะครับ เพื่อนๆที่แบบใช้โหระพาเสร็จเรียบร้อยนะกินตรงใบมันแล้วก็เหลือก้านมันก็สามารถเอาไปแช่น้ำนะรอให้รากมันงอกเสร็จแล้วก็มาปลูกได้นะเพื่อนๆมันขึ้นนะนี่ อันเนี้ยขึ้นมาเลยนะครับ ดู ส่วนอีต้นเล็กๆเนี่ยให้ทายต้นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นต้นมะละกอนะเพื่อนๆมะละกอ คือ ซื้อมะละกอสุกมาใช่ไหมแล้วก็เราก็กินข้างในมันเสร็จกินเสร็จแล้วเราก็มีเมล็ดมันก็เอามาโยนทิ้งไว้ตรงเนี้ย เอามาโยนไว้ทิ้งลงกระถางเลยนะ ไม่ได้สนใจอะไรมากมายจู่ๆมันก็ขึ้นมาเพียบเลยนะ อันนี้เอามาโยนไว้ต้นกับกระถางนี้เอาไว้ต้นกับ มะละกอเลย เอ้ยต้นโหระพาเลยนะเนี่ย ก็คงหน้าหนาวมันก็คงตายแล้ว ตอนนี้มันก็เลยขึ้น เพราะว่ามีแดดแสงแดดดีนะ ขึ้นมาเยอะมากเลยเพื่อนๆเพราะนี่เป็น มะละกออยู่ก็มาโยนทิ้งไว้เลยนะเป็นเม็ดนะครับ ถัดจากนั้นนะกระถางต่อไปนี่เพื่อนซื้อมา ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมันจะงอกนะอันนี้ อันนี้เม็ดอะไรเอ่ยเม็ดทุเรียนนะครับ อันนี้เม็ดทุเรียนอยู่ๆก็งอกเฉยเลยนะ มีตั้งสองเม็ด คือกินข้างในมันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เม็ดมันก็มาโยนทิ้งนะ งอกเฉยเลยครับดูข้างๆ เนี่ยครับ อยู่ดีๆก็งอกขึ้นมาเฉยเลยเห็นไหมฮะ แต่หน้าหนาวมันก็คงจะตายนะ ก็จะพยายามเอาเก็บไว้ข้างในย้ายเข้ามาในบ้านแล้วกันนะ หน้าหนาว ก็คิดว่าน่าจะรอดอยู่ไม่แน่ใจเหมือนกันเรามาดูกันมาดูกันแล้วกันนะครับว่า ปีหน้ามันจะขึ้นอีกหรือเปล่านะ พอหน้าหนาวเสร็จจะพยายามจะต้องขน เข้าไปไว้ในบ้านหมดเลยนะ ผักทุกอย่างนะคะกระถางทั้งหมดนี้ถ้าหน้าหนาวนั่นคือต้องย้ายเข้าไปในบ้านหมดเลยนะ อันนี้ก็คือต้นพริกนะ อันนี้ต้นพริก อันนี้ซื้อมาปลูกเองนะ เป็นต้นเล็กๆแล้วเราก็ซื้อมาวงมาปลูกเปลี่ยนไว้ลงในกระถางนะ อันนี้ต้นพริก อันนี้ก็เป็นต้นดอกไม้ทั่วไป อันนี้หลังบ้านนะครับลงระเบียงหลังบ้าน เนี่ยครับ ถัดจากนั้นกระถางต่อไปนี่เลย ผักชี อันนี้ก็คือซื้อมาจากร้านเอเชียเหมือนกันนะ เราก็กินใบมันเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดเหลือตรงตรงโคนมันนะใกล้ๆรากมันก็ ไม่กินนะ ก็ตัดให้มันเหลือโคนนิดหน่อย แล้วก็เอาแช่น้ำไว้นะฮะพอมันออกรากแล้วก็เอาลงมาปลูกในกระถางนะ มันก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะเพื่อนๆเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องกินหมดทั้งรากมาเลยนะ เราก็เหลือให้ตรงโคนต้นมันนะนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอาแช่น้ำไว้ประมาณ สามสี่ วันห้าวัน พอมันงอกรากมันงอกเสร็จแล้วก็เอาลงมาปลูกในกระถางมันก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะ แต่หน้าหนาวก็คือคงไม่รอด ก็ต้องเอาไปไว้ในบ้านนะครับ บางทีมันก็ไม่รอดนะ มันก็ตาย เพราะว่ามันไม่โดนแดดนะ มันไม่มีแดด เนี่ยครับ อันนี้คือกินตรงใบมันเสร็จนะครับ เห็นไหมครับ กินตรงใบมันเสร็จแล้วก็เอาไป แช่น้ำไว้จนรากมันขึ้นนะ เสร็จแล้วก็พอรากมันงอกก็เอาลงมาปลูกในกระถางนะฮะเอามาปักไว้เฉยๆมันก็ขึ้นของมันเอง ไม่ได้บำรุงดูแลอะไรเลยนะ โยนโยนลงไป ขึ้นเองเฉยเลยนะ อันนี้ ก็รดน้ำมันเหมือนกันนะ ไม่ได้ไม่รดฮะรดน้ำส่วนกระถางต่อไปนะครับ อันนี้ต้นมะกรูดเลย ใบเยอะมากกับต้นนี้นะ ซื้อมาจากเมืองไทยนะฮะ ซื้อมาสามต้นนะรอดตายสองรอดตายสองต้นนะครับ อันนี้แบบมีหนามนะครับ เมื่อกี้ที่ต้นแรกๆนั้นเป็นต้นที่ซื้อจากที่นี่นะครับกลิ่นจะไม่ฉุนไม่แรงเท่าไหร่ ไม่มีหนามด้วย อันนี้เป็นต้นมะต้นมะกรูดที่ซื้อมาจากเมืองไทยแบบมีหนามนะกลิ่นหอมมากกลิ่นฉุนมากเหมือนบ้านเรานะครับ อันนี้ ดูใบนะ เยอะมาก ซื้อมาสองต้นนะครับ เอาแอบใส่ในถุงกระเป๋าเดินทางมานะครับ ดึงดินออกหมดเลยนะครับ เหลือแต่เหลือแต่ต้นกับรากนะ แล้วก็เอามาเอามาปลูกในกระถางขึ้นเฉยเลยนะครับ ไม่ตายนะรอดตายนะครับ ต้นใหญ่มากเลย ใบกระจายนะครับ ก็พอหน้าหนาวจะย้ายเข้าไปข้างในบ้านนะขนเข้าไปไว้ในบ้านหมดเลย แล้วก็ จะไม่ได้ตัดอะไรมันมากมายนะครับ ก็รดน้ำทั่วไป พอหน้าร้อนมาถึงปีหน้าเราก็ตัดกิ่งตัดก้านอะไรมันออกให้หมดเลยเหลือแต่ต้น แล้วเราก็ เอามาไว้ข้างนอกให้มันได้แดดนะครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นของมันเองนะครับ มันก็เริ่มผลิใบของมันเอง อันนี้เป็นต้นพริกนะครับ พริกขี้หนู อันนี้นะ พริกขี้หนู นี่กระถางต่อไปนะครับ ก็ซื้อมา อันนี้ซื้อมาจากที่นี่นะครับ ก็เป็นพริก ของฝรั่งที่นี่แต่ก็เผ็ดนะ อันนี้ก็ซื้อมาปลูกก็ขึ้นนะครับ ต้นอันนี้ต้นใบเฟิร์นนี่เอาไว้ที่ในบ้านนะ เกือบตายแล้ว เพราะว่าไม่ได้แดด ก็เลยคิดว่าเอามาไว้ข้างหน้า เอามา เอามาไว้ตรงระเบียงดีกว่าข้างนอกนะครับ พอได้แดดก็ขึ้นออกมาเป็นขนาดนี้เลยนะ เยอะมากนะครับ อันนี้ก็นี่เลยโหระพาฝรั่งนะ อันนี้เป็นโหระพาฝรั่งก็เอามาปลูก เอาเมล็ดหว่านลงไปนะ ก็ขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะครับ ได้แดดดี อากาศดีดินดีนะ ก็ขึ้นมาขนาดนี้เลย เนี่ยครับ อันนี้ก็ต้นกุหลาบนะครับ กุหลาบทั่วไป นะครับ มาดู อันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นดอกไม้นะครับ อันนี้ก็ต้นมิ้นท์ นะครับ เอามาปลูกไว้ ดูกระถางต่อไป อันนี้ก็ต้นโหระพานะครับ อันนี้ก็โหระพา เอามาปลูกนะ ก็ใช้เมล็ดหว่านนะ อันนี้ขึ้นมา ขนาดนี้กินได้แล้วนะ แล้วก็ รอให้มันโตเรื่อยๆนะครับ ส่วนมาก ผักในกระถางจะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้กินนะครับ ปลูกเองก็เสียดายเองไม่อยากให้มันตายนะ <laughs> ก็ต้องไปซื้อเขามากินอีกทีหนึ่ง พืชผักสวนครัวนะครับ อันนี้ระเบียงริมระเบียงกินได้นะครับ ผักระเบียงกินได้ แต่ก็ไม่เคยที่จะเด็ดกิน เพราะว่า สงสารมันไม่อยากให้มันตายเวลาเราเด็ดมันนะฮะ อันนี้ก็เป็นต้น ไม่รู้เหมือนกันทั่วไป นี่ครับ อันนี้ต้นมะกรูดอีกอันนึงนะฮะ ซื้อมานี่จากเมืองไทย เอามาจากเมืองไทยนี่ประมาณคืบเดียวเองนะครับ ประมาณคืบเดียวไม่ถึงฟุตนะ คืบเดียว ก็เอามาลงปลูกใน ในกระถางนะ ปีนึงก็เติมดินครั้งหนึ่งนะ ดูขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ ตอนหน้าร้อนปีที่ตอนหน้าร้อนปีนี้ก็คือ พอเรารู้ว่าจะเข้าร้อนเราก็ตัดกิ่งตัดก้านอะไรให้หมดเลยนะ ให้เหลือแต่ต้นมันแล้วก็มีก้านนิดๆนะ แล้วเดี๋ยวมันก็พอมันได้แดดมันก็จะงอกเนี่ยครับ มันก็จะแตก แตกกอของมันขึ้นมาเองนะ เยอะมากเลยนะครับ นี่ไม่ต้องกลัวมันตายนะครับ เพราะเราถ้าเราไม่ตัดใบมันเนี่ย ไม่ตัดกิ่งตัดก้านมันทิ้งนะเดี๋ยวมันจะขึ้นสูงเรื่อยๆนะเพื่อนไม่อยากให้มันสูงนะครับ อันนี้ก็ไม่เคยเด็ดใช้สักทีนึงนะ เวลาจะใช้ใส่แกงอะไรก็ไปซื้อมาเหมือนเดิมนะร้านเอเชียนะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะสงสารปลูกมันแล้วก็ไม่รู้อะครับไม่ไม่กล้ากินกลัวมันตาย แต่ก็ปลูกนะ อันนี้ อันนี้ก็มาดูตรงนี้ก็เป็นอันนี้ใบซาลารี่นะครับ ขึ้นช่ายนะ พอไม่ได้กินมันแล้วมันก็จะโตมันเป็นแบบนี้เลยนะ <coughs> มันก็จะเป็นใบใหญ่ๆของมัน เพราะเราไม่ได้กินมันนะ เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นต้นไม้ทั่วไปนะครับ ถัดมาจากตรงนี้ก็กระถางตรงนี้นะครับ อันนี้ ทนมากเลยนะเพื่อนๆ พอหน้าหนาวมันพอหน้าหนาวเนี่ย มันก็จะตายไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ แต่ว่าทางเมืองไทยเนี่ยที่ทางเหนือที่เชียงรายเนี่ยเขาจะเอาไว้กินกับลาบนะ อันนี้ มันชื่อผักคาวตองอะไรสักอย่างนี่แหละอันนี้ พอดี ไปเอาบ้านพี่เขามานะ สองสามต้นแล้วก็มาปลูกไว้ตรงกระถางนะ อันเนี้ย ขึ้นทุกปีเลยนะ หน้าหนาวมันจะตายหมดเลยนะ มันจะตายใบมันจะเหี่ยวตายหมดเลยนะ ใบมันจะแห้งหนาวตายหมดเลยนะ แต่พอหน้าร้อนเนี่ยมันก็จะงอกของมันขึ้นมาเองใหม่นะ ทุกปีเลยนะเนี่ยกระถางเนี่ยครับ มีทุกปีเลย แต่ก็นานๆถึงจะเด็ดไปกินทีนึงนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้กินลาบบ่อยๆ อันนี้ก็ต้นไม้ทั่วไปนะครับ อันนี้กระถางดอกไม้ทั่วไปนะ อันเนี้ยก็กระถางดอกไม้ทั่วไป นี่ครับ อันนี้ก็ กระถางอะไรไม่รู้ ต้นอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ อันนี้ส่วนมาตรงนี้ก็ เป็นดอกไม้นะ ต้นดอกไม้ กระถางดอกไม้ มาดูกระถางใหญ่ของเรา อันนี้กระถางดอกไม้นะ กระถางใหญ่เรา อันนี้ปลูกผักชีไว้นะ พอไม่ได้กินมันก็ขึ้น บานแก่ไปเลยนะครับ อันนี้ เนี่ยครับผักชี เนี่ยครับผักชี พอไม่ได้กินมันนะครับ ก็ บานไปเลยนะครับ จะใช้จริงๆก็เวลาจะกินจริงๆก็ไปซื้อร้านเอเชียมาอยู่ดีนะครับ ไม่ค่อยได้กินเหมือนกัน ก็ยังแปลกใจอยู่แต่ก็ปลูกไว้อย่างนั้นแหละ นี่ครับ อันนี้วันนี้นะครับ อยู่บ้านก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับ ว่าในระเบียงหลังหน้าเบียงหลังบ้านมีอะไรบ้างนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ เพียบเลยนะครับ เยอะมากนะครับ อันนี้ เอาละครับเพื่อนๆยังไงคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายอะไรให้เพื่อนๆดูก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับ